ต้องครับเป็นเรื่องของบุคคลก็ต้องไปรับผิดชอบกันเอาเอง
อ๋อถึงว่าเวลาหมายศาลมาแล้วหนูเซ็นรับว่าเขาอยู่ในบ้านก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
นะคะไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะ
นะครับ
ค่
ค่ะขอบคุ
โอเคครับ
ะ
ณมากเลยค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็จริงๆแล้วคือคนที่มาอาศัยอยู่ในบ้านถึงไม่ใช่พี่ชายเนี่ยเขาไปเกิดเป็นหนี้เป็นสินอะไรเราไม่จำเป็นต้องไปรับร่วมกับเขาใช่ไหมคะ
ครับคุณสันติเทพครับ ถูกต้องครับไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลย
เขาถือว่าเป็นแค่คนอาศัยคนที่เป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละคนที่เป็นต้องดูแลใช่ไหมคะ
ครับ ครับบางรายถึงขั้นอย่างเงี้ยเป็นเจ้าบ้านแต่เป็นบ้านเช่า
ค่ะ
เจ้าหนี้ก็มายึดบ้านไม่ได้ฮะ
ค่ะ
เพราะ
บ้านเช่าก็เป็นของอีกคนนึง
ถึงแม้มีชื่อเป็นเจ้าบ้านเพราะเจ้าของบ้านอีกคนหนึ่งคนที่เป็นเจ้าบ้านก็เป็นเพียงแค่ผู้มีสิทธิ์ใช้ประโยชน์ในบ้านเท่านั้นไม่ใช่หมายว่าเป็นคนที่มีเจ้าของกรรมสิทธิ์ในบ้าน
ค่ะ ค่ะ แล้วเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินแบบนี้ค่ะเรื่องมันต้องอยู่ๆจะมายึดทรัพย์อะไรเราก็ยังไม่ได้ต้องไปดำเนินการในชั้นศาลก่อน
ครับ ไม่ได้ครับ ต้องฟ้องร้องก่อนต้องมีหมายบังคับคดีมาก่อนจึงจะมีอำนาจในการที่มายัดแล้วคนมายัดอยู่ๆเข้ามายัดมาอายัดหรือมายึดเองไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ตัวบริษัทเหล่านั้นต้องมีเจ้าหน้าที่บังคับคดีมาด้วย
ค่ะ ต้องมีเจ้าหน้าที่มาพร้อมกัน
แล้วเจ้าหน้าที่บังคับคดีมาเสร็จปั๊บเนี่ยเขาต้องมานั่งทำรายงานว่าคุณยึดอะไรไป
ค่ะ
นั้นอยู่ๆใครจะไม่ใช่ว่าถือบางคนเขาจะเอาตำรวจโดยส่วนใหญ่จะไปจ้างตำรวจท้องที่มาขู่ไว้ก่อน
ค่ะ
ซึ่งความเป็นจริงทำไม่ได้ คนที่เข้ามาในบ้านคุณถามก่อนหรือคุณมีหมายไหม
ค่ะ
มีหมายค้นหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นเจ้าพนักงานบังคับคดีเอาคุณเอาเอกสารมาอำนาจในการอายัด มีไหมถ้าไม่มีต่อให้คุณเป็นตำรวจหรือเป็นใครเข้ามาไม่ได้นะ
ค่ะ นะคะมีอีกสายหนึ่งค่ะคุณสุชันนะคะสวัสดีค่ะคุณสุชัน
ครับ
สุชินครับ สุชิน
เอาสุชินนะคะสวัสดีค่ะคุณสุชิน
ครับครับคุณสุชินครับ
ครับ
ปรึกษาเรื่องที่ดินนะคะ
ครับสวัสดี ครับ
ค่ะ
คือผมซื้อที่ไว้นะฮะตั้งแต่สมัย
ค่ะ
40 นะครับ
ค่ะ
ผมส่งเข้าไปแล้ว700,000แล้วนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ที่มันคืออย่างนี้ที่เขาในหนังสือสัญญามันบอกว่าบ่งไว้ว่า มีน้ำมีไฟมีอุปโภคพร้อมอ่ะถนนหนทาง
ครับ
ค่ะ
มีพร้อม แต่ปรากฏว่าคราวนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เขาจะยึดเราได้ไหมผมอยากจะถามแค่นี้ฮะ
ยึดอะไรครับ
ยึดที่เหรอคะ
ยึดที่ของเก่าที่ผมซื้อเขาไว้อะฮะแต่มันมีสัญญาอยู่ครับ
อืม
ครับตอนนี้ผมถามคุณสุชินว่าใครจะมายึดครับแบงค์มายึดหรือไงครับ
เจ้าของที่เดิมเขาจะยึดเราไหมฮะเพราะว่าเรายังไม่ได้โอน
แต่เราจ่ายเงินอยู่มีการทำสัญญากันเรียบร้อยไหมคะ
จ่ายเงินไปแล้วแต่เนี่ยตั้งแต่ 40 นะครับ
ครับ
ตั้งแต่ปี 40 อ๋อแต่ไม่มีการโอนนะคะ
โอเคตั้งแต่ สุ อันนี้ผมถามคุณสุชินนิดนึงครับว่า ไอ้ที่จ่ายเนี่ยจ่ายครบยังครับ
ครับ คือว่าเราไม่ได้ทำหนังสือสัญญาว่าอีกมันเหลืออีก110,000 บาท
ค่ะ
เหลืออีก 110,000 บาทแล้วที่ตรงนั้นคุณสุชินอยู่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ทีนี้เขา คือยังไม่ได้อยู่เป็นที่จัดสรรนะครับ
เป็นที่จัดสรร
อ๋อเป็นที่จัดสรร
ผมเรียนเงี้ยผมว่าเรื่องนี้น่าเป็นห่วงนิดนึงครับคุณสุชิน
ค่ะ
ครับ
มีสองช้อยที่จะทำได้ครับช้อยที่หนึ่งคือไปฟ้อง ไล่เบี้ยกับบริษัทนะครับ
ค่ะ
เดิมที่ทำสัญญากับคุณสุชินไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่าหรือล้มละลายไปแล้วหรือยังนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
อืม
อ๋อแต่ของผมยังอยู่ฮะ
ไม่บริษัทครับบริษัทนะครับ
บริษัทนี่ผมก็โทรติดต่อเขาด้วยปรากฏว่าเขาก็บอกว่าผมจะแลกเขาบอกให้เขาซื้อคืน
ครับ
อืม
ผมซื้อมาตอนนี้900,000 กว่าแล้วนะผมส่งไปทั้งหมด900,000 มาล้านกว่านะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ส่งไปแล้ว900,000 กว่าในหนังสือสัญญามันมีบอกเขาเซ็นรับไปด้วยนะครับ
ครับ
ทีนี้เขาก็ผมคิดผมก็จะทวงถามเขาว่าไอ้ในทำไมถึงไม่ทำให้มันเปลี่ยนผมไปดูที่ไรมันรกหมด แล้วปรากฏว่าที่นั่นมันรกรุงรังไปหมดเลย
ครับ
อื
ครับ
ม
ไม่ผมอยากทราบว่า
ค่ะ
แล้ว
โครงการ ผมอยากทราบว่าโครงการนี้ยังเป็นของบริษัทที่คุณสุชินซื้ออยู่หรือเปล่าครับหรือเขาโอนขายไปให้บุคคลภายนอกแล้วครับ
ผมเข้าใจว่ายังนะครับ
ถ้ายังเนี่ยแล้วคุณสุชินมีหลักฐานการชำระเงินมีสัญญาการซื้อขายกันไหมครับ
มีครับมีหนังสือสัญญาซื้อขายครับ
ถ้ามีสัญญาซื้อขายไปบังคับตามสัญญาซื้อขายได้เลยครับ
อืม ค่ะ
แล้วบริษัทเขาก็ต้องโอนมาให้ครับ
คืออย่างนี้ถ้าผมยังไม่โอนเนี่ยผมจะปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาจะยึดผมได้ไหม
เอาไม่ได้ครับยึดไม่ได้ครับแต่ประเด็นสำคัญ
อืม
อ๋อ
ผมมองว่าถ้าโอนได้ก็รีบโอนดีกว่าครับ
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยบริษัทเหล่านี้เนี่ยไปเป็นหนี้ธนาคาร
เลือก อ๋อ
ค่ะแล้วเดี๋ยวธนาคารยึด
แล้วธนาคารก็
ทีนี้ถ้า
ได้อืม
มายึดนะ
โอนไปแล้วนี่เขาก็ไม่ทำอะไรให้เราเลยนี่
อืมเพราะว่าที่เขาบอกเขาจะทำน้ำไฟสาธารณูปโภคเขายังไม่ได้ทำใช่ไหมคะ
แต่
ใช่ครับถนนก็ไม่มีน้ำไฟก็ไม่มี
อืม ค่ะ
คือผมแนะนำครับผมแนะนำทำได้2อย่างนะครับอย่างที่1คือไปร้องสคบเลยครับเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับไปร้องสคบครับ
แต่ ครับ ครับ ทีนี้ผมไปที่กรมที่ดินแล้วเขาบอกว่าเราจะต้องไป โอนเป็นชื่อของเราก่อนแล้วจะฟ้องได้เรื่องนี้
อ๋อใช่ใช่ค่ะถูกค่ะ
ถูกต้องครับเราต้องไป โอนชื่อเราแต่ในระหว่างนี้เนี่ยเราสามารถเอาสัญญานี้ไปร้องที่สคบก่อนโอนได้เลยครับ แล้วส
ครับ
อืม
คบจะเป็นคนเข้ามาช่วยเราในการดำเนินคดี
ค่ะ อืม
กับบริษัทรับเหมาเพราะบริษัทรับเหมาเหล่านี้
ครับ
ค่ะ
เนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายว่าด้วยคุ้มครองผู้บริโภค
อืม
ดังนั้นเนี่
ครับ
ค่ะ
ยเขาไม่ดำเนินการแต่สคบมีอำนาจในการดำเนินคดีอาญา
อืม
กับผู้เป็นเจ้าของ
ครับ
ค่ะ
โครงการนะครับ
อืม
พอดำเนินคดีกับเจ้าของ
ครับ
ค่ะ
โครงการคุณก็ไม่ต้องไปเสียค่าทนาย
อืม
ครับ
นะเดี๋ยว
ก็คือเขาไม่เป็นไม่ทำไปตามที่เขาเคยโฆษณาไว้นะคะอืม
เคยสัญญาไว้คุณสัญญาอะไรคุณต้องทำตามที่คุณสัญญาถ้าคุณไม่ทำเกิดความเสียหายใดๆคุณสุชินเรียกค่าเสียหายกับบริษัทรับบริษัทขายบ้านจัดสรรเหล่านั้นได้หมดครับ
ครับครับครับเขาเป็นในสัญญามันมีบริษัทอยู่แต่ทีนี้มันเป็นคู่กรณีนี่เขาบอกว่าหุ้นส่วนกัน
ค่ะ นะคะ อื
เขาก็หุ้นส่วนกันหลายหุ้นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ม ค่ะ
ต้องนำเรียนคุณสุชินนี้มันไม่เกี่ยวกับเราครับคุณจะทะเลาะกันเองภายในความเป็นหุ้นส่วนก็เรื่อง
ครับใช่ครับครับ
อืม
ของคุณแต่เราเป็นผู้บริโภคเราเป็น
ใช่ค่ะ
ครับ
ผู้ซื้อคุณต้องทำตามที่คุณสัญญา
อืมนะคะก็คุณสุชินก็สามารถไปร้องที่สคบได้เลย
ครับ
ครับ
นะคะ
ไปร้องสคบจะ
ครับ
ผมมองว่าจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็
อืม เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าทนายด้วยให้สคบ
ครับ
ครับ
ช่วยเราอะนะคะ
แล้วบริษัทพวกนี้จะเกรงใจสคบครับเพราะว่าถ้าเขาไม่ทำเนี่ย
อืม อ๋อค่ะ
อ๋อ
มันอาจจะไปถึงขั้นเพิกถอน
อืม
ครับ
โครงการจัดสรรต่างๆนะฮะ
ที่เขาไปทำอย่างทำอันอื่นอยู่
ครับ
ครับครับ
ด้วยนะคะ
แต่สมมติผมซื้อไว้ตั้งแต่40 นะ
เอา ไม่เป็นไรครับคือ
ไม่มีปัญหา
ไม่
อ๋อ
นะคะ
เป็นไรครับไปร้องสคบแล้วสคบจะเรียกเข้ามาคุยพอมีเจ้าหน้าที่รัฐมาช่วยคุยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องยากๆก็จะง่ายขึ้น
จะง่ายขึ้นด้วยแต่ว่าคุณสุชินต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะอย่างเรื่องของใบเสร็จรับเงินแล้วก็รวมถึงสัญญาต่างๆด้วย
ไอ้ใบเสร็จรับเงินนี่ไม่มีครับมันมีอยู่ในหนังสือสัญญานี่ก็เซ็นข้างหลังไว้
ไม่มีค่ะ อืม
ครับไม่เป็นไรเอาตัวเอกสารที่คุณสุชินมีครับ
เขาเซ็นข้างหลัง สลักหลังไว้
ค่ะ งั้นเอาเอกสารทั้งหมดนะคะไปที่สคบได้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วมีอะไรก็โทรเข้ามาปรึกษาใหม่นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับคุณสุชินครับส
ครับขอบพระคุณ
ะ
วัสดีครับ
มากครับครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
นะคะ มีอีกสายหนึ่งนะคะคุณทันสมัยค่ะเรื่องของที่ดินค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับคุณทันสมัยครับ
ครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะปรึกษาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
ปรึกษาได้เลยคุณทันสมัย
ครับ คือมีญาติผมคนหนึ่งมีที่สปกอยู่แปลงหนึ่งครับผม
ค่ะ
ครับ
มีที่สปกอยู่แปลงหนึ่ง แกแล้วไปขายครับไปขายทำสัญญาซื้อขายตั้งแต่ปี
ครับ
2529 ครับผม
ค่ะ
ครับ29ครับ
ครับแล้วเท่าทุกวันนี้แกเลยมาเสียชีวิต
ครับ
อืม
ครับมาเสียชีวิตแล้วคู่สัญญาที่ทำกับ
ค่ะ
คุณตาคนนี้จะเป็นผลให้คู่สัญญาเขาได้ที่ดินแปลงนี้ไปไหมครับที่สปก
อืม อืม
ผมต้องนำเรียนนี้ครับว่า
ค่ะ
ที่ดินสปก
ที่สปกทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ
ครับต้องนำเรียนที่ดินสปกมันจะโอนได้ทางทายาทฮะการซื้อขายไม่ได้แต่ในทางพวกนายทุนเขาวิธีการทำกันก็คือเขาจะเป็นการทำหนังสือ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ขายสิทธิครอบครอง
อืม
นะครับแล้วตัวเองก็เข้าไปใช้สิทธิ์คือพวกนายทุนก็เข้าไปใช้สิทธิ์ไปทำสิ่งปลูกสร้างสิ่งอะไร
ค่ะ
แต่เขาจะไปโอนต่อกันไหมคือเขาโอนแต่เฉพาะตัวที่แต่เอกสารเนี่ยนะครับทางสปกเนี่ยหลักเกณฑ์เขามีไว้ชัดครับว่าแต่โอนได้นั้นต้องโอนได้โดยการตกทอดเป็นทายาทนะครับดังนั้นคนที่ซื้อไปเนี่ยก็ต้องไปคุยกับทายาทแหละครับว่าให้ทายาทไปทำหนังสือสละสิทธิ์ตรงนี้เพราะถ้าไปปรากฏชื่อเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าตัวพวกนายทุนต่างๆซื้อขายไปไม่ได้แต่ที่เขาทำกันก็คือเหมือนกับซื้อสิทธิ์แล้วก็ไปสร้างบ้านอยู่เลยแล้วก็เหมือนกับที่ดินไม่มีเอกสารเท่านั้นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คุณทันสมัยเป็นทายาทหรือเปล่าคะ
เป็นเกี่ยวดองกันครับผมและทีนี้เขาไม่รู้จะไปปรึกษาหารือใคร
อ๋อค่ะ และทายาทของคนที่เสียชีวิตไปมีการสละสิทธิ์แล้วหรือยังอะคะ
ยังครับเขา
อ๋อยัง
ยังครับแล้วตอนนี้ประเด็นปัญหาคืออะไรครับคุณทันสมัยครับ
ต้องการที่แปลงนี้คืนครับ ทายาทเขามี4 คนครับผม
อืมค่ะ
ยังครับ
คุณทันสมัยคะฟังทางโทรศัพท์นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับประเด็นปัญหาคืออะไรครับ
ครับปัญหาแล้วเกรงว่าจะไม่ได้ที่แปลงนี้เลยครับเพราะลูกหลานไม่รู้เลยว่าแก
อืม ค่ะ
ไปทำสัญญาไว้พอมารู้ก็ตอนที่แกเสียชีวิตแล้วนี่
พอเสียชีวิตไปแล้วแล้วคราวนี้ตอนนี้มีนายทุนมาอยู่ในที่แล้วถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขายังไปทำประโยชน์อยู่ในที่แปลงนั้นอยู่ครับทำนาอยู่ครับผม
ใครทำอยู่ครับ
เขาคู่สัญญาเขานั่นนะครับที่
คู่
อ๋อคู่สัญญา
บอก
สัญญา
ไปทำนา
ผมต้องนำเรียนงี้ว่า ถ้าในทางกฎหมายนะครับ ตัวทายาทมีสิทธิ์ดีกว่าอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่ปัญหาว่ามันก็จะเปรียบเสมือนกับว่าเราไปโกงคู่สัญญานะฮะ
อืม
คุณก็ต้องเตรียมเงินไปเคลียร์คืนเขาว่าเขาจ่ายมาเท่าไหร่ยังไงนะครับ
อืมนะคะ
คุณทันสมัยครับ
ถ้าให้ดีคุณทันสมัยบอกให้ทายาทของผู้เสียชีวิตอะค่ะไปคุยกับคนที่ไปทำสัญญาด้วยดีกว่า
ท่านครับ
ใช่ครับ
นะคะ นะคะคุณทันสมัย
ครับผมครับ
แล้วก็ไปคุยกันนะคะอย่าไปโกงเขาเลยนะหรือว่าจะไป
ครับ
ครับครับครับ
ซื้อสิทธิ์กลับมาก็แล้วแต่นะคะ
เราก็จะพยายามไปเคลียร์เขาในสัญญา
อืม
ครับ
นะครับในสัญญา
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคู่สัญญาเขาไม่ยอมเคลียร์ต้องเรียนอย่างนี้คู่สัญญาไม่ยอมเคลียร์เขาจะไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ เพราะว่ายังไงเนี่ยสปก.มันเป็นไปตามสิทธิ์อยู่แล้วนะคะของทายาทอยู่แล้ว
ครับโอนไปยังทายาทครับ
ครับผมครับผมครับ
นะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะก็ถ้าใครยังมีประเด็นที่ติดค้างกันอยู่นะคะหรือว่าโทรเข้ามาแล้วยังไม่ได้รับคำปรึกษาไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะโอนไปเป็นของวันพฤหัสอาจารย์สมบัติวงศ์กำแหงมาตอบข้อกฎหมายเหมือนกันนะคะก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัสด้วยนะคะส่วนถ้าใครที่โทรเข้ามาแล้วรอใจเย็นๆนิดนึงนะคะเราพร้อมที่จะช่วยแก้ไขปัญหาอยู่นะคะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์
ครับ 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 ครับผมครับ ครับ ครับผมครับ ครับผมครับเร็วมากเลย
นะคะเราสองคนขอลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ